อนุทินวัยชายเวกุลหลังจากที่รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับมาหมาหดๆสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะอนุทินกลับแปลพักไปยืนข้างทักษิณจากนี้ไปอนุทินต้องตัดสินใจเช่นกันนะว่าจะยืนข้างลุงป้อมหรือจะยืนข้างทักษิณ สวัสดีครับผูกับผมเทสศักดิ์คิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพลเอกประวิทธิ์วงสุวรรณเกี่ยวข้องกับทักษิณช,ชินวัตรเกี่ยวข้องกับอนุทินชาญบิตกุลนะครับและจากนี้ไปนะครับหุ้นส่วนจะได้เห็นว่าการช่วงชิงอํานาจครั้งสําคัญกําลังเกิดขึ้น ยังมีร้อยสี่สิบเสียงอยู่แล้วก็ยังมีอแคนดิเดตอีกสองคนเพราะฉะนั้นถ้าคุณสุทธิชัยเป็นผมผมก็ไม่คิดอะไรไม่คิดโอ้ผมจะแยกคุณตุ้งอิงได้ยังไงอ่ะถ้าถึงเวลาเกิดมันจะเป็นต้องเป็นอย่างนั้นผมผมจะบอกโอ้ยคุณตุ้งอิงอย่าเป็นนะเดี๋ยวอาเป็นเองเพราะอาเหมาะสมกว่าพูดอย่างนี้หลานก็เอากระเป๋าทุ่มเปียนใจหัวอาเลยถีมันไม่ได้หรอกแต่ว่า นึกกติกาดีที่สุดนอกกติกาดีที่สุดถามว่าผมผมิดผมว่าการที่ผมจะไปอยู่จุดไหนมันต้องมีความชอบธรรมก่อนแต่อย่างวันนี้มาอยู่มาหาทยถ้าท่านเอาตอนที่คุยกันค,คำนราคคก็ไม่ให้เป็นสารนักสุกก็ไม่ให้เป็นแล้วเป็นภรคกะดับสองมีเจ็ดสิบเสียงมันก็เหลือกันทวงเดียวอทุกอย่างมันมีโลจิกหมดครับ มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีอะโยนายมาแล้วเราก็งับหมดไม่ใช่ไอ้ตรงตรงตำแหน่งนายกก็เช่นกัน,ม,นมันก็ต้องดูใช่ไหมครับวันนี้ถ้ามีอยู่เจ็ดสิบเสียงแล้วทะลึ่งไปเป็นนายกโดยที่มีพักร้อยสี่สิบเสียงร่วมอยู่ด้วยอืมก็มาขอเนี่ยคุณอ่าคุณนิจใยจะเอาไหมไม่ไปคุณองค์เิงมาขอคุณอา ช่วยหน่อยเธอคุณอาเป็นก่อนเธอหนูยังไม่พร้อมเนี่ยแล้วยังไงหนูจะช่วยเนี่ยแล้วคุณพ่อก็บอกว่าเห็นด้วยอ่ะว่างไงผมผมผมยังยังไม่คิดถึงตรงนั้นเลยก็ไม่คิดเพราะว่าผม,มยังเชื่อมั่นว่ารัฐบาลนี้ยังไปได้อยู่อืผมไม่ก้าวไกเก้าวล่วงอะไรใครนะหมายว่ารัฐบาลทุกคน<ม>แต่ทำงานอะไรก็แล้วแต่รับเก่งบ้างไม่เก่งบ้างอะไรแล้วแต่คนวิพาวิจารณ์ แต่ว่ารัฐบาลมีเสถียรภาพนะครับถ้าหัวหน้าพักทุกพักคุยกันรู้เรื่องแล้วก็ยึดประโยชน์ประเทศเป็นหลักอ,อันนีน้นโยบายท่านผมสนับสนุนน,นโยบายผมท่านสนับสนุนม,มันก็ไปได้เราคงเห็นนะครับว่านุชินชาญเวรกุลนะครับไปดีนกับทางฝั่งทักษิณยอมสีรลราบทักษิณไม่ขอแข่งขันเป็นนายกคมตรี หากเศษฐาทวีสินพ้นจากตําแหน่งเราก็คงหินดินที่1น,นะครับที่เกิดขึ้นนะครับในขณะที่กระแสข่าวช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทับลานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสอปรกรไม่ว่าจะเป็นชุดเรื่องของโอลิมปิกนะครับมุ่งทําการโจมตีพลเอกประวิตย์วงสุวรรณเป็นสําคัญนะครับเพราะเป็นคนยื่นเอาผิดเศรษฐาทวีสิน และกําลังเป็นค a ดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะครับหลังจากที่อนุทินชาญบิรกุลขอบาบนะครับไปยอมซีโรล,ลาบให้กับทางฝั่ง,งทักษิณประคนตั้งคำถามมันเกิดอะไรขึ้นนะครับจากกรณีที่กลุ่ม40สวนะครับไปยื่นซึ่งทักษิณก็รู้แล้วว่าเป็นคนบ้านป่าประกาศ ที่จะเล่นงานบ้านป่าว่าการเมืองมันรู้หมดอะใครเป็นคนทำ <c oughs> ลุงป้อมก็เลยเป็นเป้าหมายเรื่องของทับลานเรื่องของสปปเรื่องของปุ๋ยเรื่องของชุดนะครับนักกีฬาโอลิมปิกจึงโผล่ขึ้นมานะครับการโผล่ขึ้นมาครั้งนี้มีเจตนาที่สำคัญนะครับชุดที่โผล่ขึ้นมาครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นกีฬาโอลิมปิก ซึ่งมีประธานเป็นลุงป้อมนะครับที่บอกว่าชุดเชยใหม่ดีไม่เหมาะทั้งที่มีการแต่งตามอัตลักษณ์ของแต่และประเทศในการพิธีที่สําคัญ 2. เรื่องของทับลานไปไปมามาไล่ไปไล่ไลมาก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของสอปกที่เป็นของพลเอกประวิธิ์วงสุวรรณคือพรรคพลังประชารัฐนะครับ 3. นะครับที่เกี่ยวข้องกับปุ๋ยนะฮะปุ๋ยคนครึ่งปรากฏว่า พรรคภูมิใจไทยและพรรคเพื่อไทยเอาไปโจมตีกลางสภาและขัดขวางกรณีดังกล่าวนะครับและสุดท้ายอนุทินชาญวีรกุลก็ไปโ p r o ยู่กับทักษิณชินวัตรสิ่งเหล่านี้ก็เป็นคําตอบนะครับก่อนหน้านั้นอน,อนุทินก็ปฏิเสธนะครับว่าเขาเนี่ยจะไม่ร่วมแข่งขันถ้าเสถาทวีศิลป์พ้นจากตาแหน่งซึ่งการจัดตั้งรัฐบาลนนจะเริ่มต้นจากพรรคอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งก็คือก้าวไกล เมื่อก้าวไกลตั้งไม่ได้มาเป็นเพื่อไทยเพื่อไทยตั้งได้ก็ตั้งไปจากคิวต่อไปเพื่อไทยจบก็ต้องเป็นพักคภูมิใจไทยนะครับอันดับที่3จากภูมิใจไทยภูมิใจไทยบายไม่ยอมตั้งก็จะเป็นของพลังประชารัฐปรากฏว่าลุงป้อมขยับนะฮะโดยมีธรรมนัตให้การสนับสนุนนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็เกิดเรื่องนี้ทั้งชุดนะครับนักกีฬาโอลิมปิกที่ลุงป้อมเป็นประธาน 2. เรื่องปุ๋ยคนละครึ่ง 3. เรื่องของทับลานนะครับเป็นต้นนะเป็นต้นก็ถล่มลุงป้อมนะครับเอาคืนหลังจากที่ทักษิณก็ประกาศว่ารู้ว่าใครเป็นคนทําเรื่องของบ้านป่าเกมกันารเมืองจากนี้ไปนะครับจับตามองให้ดีบนพลเอกประวิทย์ประกาศสู้นะครับเพื่อที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้นะครับในขณะที่ฝั่งทักษิณ ตอนนี้ก็บอกว่าจะมีการชูชัยกเกษมขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับอ้างว่าอุ้งอิงยังไม่มีความพร้อมเพียงพอที่เป็นนายกรัฐมนตรีเสือ,อนุทินวัยชายเวกุลหลังจากที่รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับมาหมัดหมาดสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะอนุทินกลับแปลพักไปยืนข้างทักษิณจากนี้ไปอนุทินต้องตัดสินใจเช่นกันนะว่าจะยืนข้างลุงป้อม หรือจะยืนข้างทักษิณแต่ในสภาที่ผ่านมาภูมิใจไทยหันไปสนับสนุนเพื่อไทยเล่นงานพักของลุงป้อมคือเรื่องของปุ๋ยคนละครึ่งนะครับถ้าเป็นเช่นนั้นจริงอนุทินยืนยันจะมาอยู่ข้างซ้ายจริงจะไม่ยืนอยู่ข้างขวาอีกต่อไปเป็นอย่างไรและสิ่งที่จะเกิดขึ้นครั้งนี้จะเป็นการต่อสู้กันระหว่างลุงป้อม กับทักษินแบบเปิดหน้าเปิดตาเพื่อชิงอำนาจการเป็นนายกรัมตรีคนต่อไปขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเต่าศักดิ์จีมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ศาสนาดังฝนชะม